เฮ้อ
เป็นไงรถใช้ดีไหม
โหรถอะใช้ดีมากพี่ขับก็สบายสวยก็สวยอ่ะพี่
ก็ดีนี่
เฮ้อ ไม่มันดีพี่
แล้วเครียดอะไรเนี่ย
คือแม่หนูอะอยากได้รถกระบะแล้วมันต้องดาวน์นะดาวเท่าเดิมนะ
อืม
แล้วผ่อนเท่าเดิมมันจะมีเหรอพี่
อ๋อคิดว่าไม่มี
อืม
มาเดี๋ยวพี่พาไปดู
มีเหรอพี่
มี
ไปไปดูกัน
เนี่ยก็แค่มาที่นิสสันชอยละวันนะครับก็ได้ออกเจ้าตัวกระบะไปใช้งานนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับผมผ่อนเพียง แปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาทก็ได้กับเจ้าตัวนิสสันนาวาร่าคิงแคปรุ่นนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผม เป็นไงบ้างถูกใจไหม
โคตรชอบอ่ะพี่สวยมากเท่มากเลยพี่
อย่าบอกแม่ด้วยว่าว่ามีจริง
เดี๋ยวจะไปบอกไกด์ไปบอกแม่แล้วพี่
เพียงแค่ออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทก็ได้กับเจ้าตัวนิสสันนาวาร่าคิงแคปรุ่นนี้ไปใช้งานผ่อนเพียง แปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาทก็ได้ใช้รถกระบะบรรทุกก็ได้ใช้งานก็ดีกับเจ้านิสสันนาวาร่าติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก ห้า ห้า หก เก้า สี่ แจ็คนิสสันนะครับผม เป็นไงชอบนะ
ชอบพี่
จองจองเลยไหม
จองเลยดิพี่รออะไรอ่ะ
โหเดี๋ยวเอาให้เต็มบ้านเลยนะ
เอาให้เต็มเลยนิสสันอย่างเดียวเลยพี่
โอเค ไปทำเรื่องกัน
ไป ไป